ผู้ชมครับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับฝุ่นควันก็ยังคงเกินค่ามาตรฐานในระดับวิกฤตครับวัดได้กว่า สามร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขณะที่ท้องถิ่นก็ต้องมีการฉีดน้ำบรรเทาผลกระทบฝุ่นควันที่เกินค่ามาตรฐานวันที่ แปด แล้วนะครับติดตามกับคุณโกวิทบุญธรรมเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับคุณโกวิทครับ
คุณธีรเดชคุณสิริมาครับด้านหลังของผมที่อำเภอแม่สายกลางตัวเมืองแม่สายขนาดนี้นะครับยังเพราะว่ามีฝุ่นควันปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองนะครับขณะที่สาเหตุของฝุ่นควันนะครับก็มาจากฝุ่นควันที่ข้ามจังหวัดและก็ข้ามแดนขณะที่การฉีดน้ำเป็นเพียงแค่การบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ อำเภอแม่สายเทศบาลต่างๆที่อยู่ในอำเภอแม่สายนะครับช่วยการระดมฉีดน้ำบริเวณด่านพรมแดนและหลายจุดตลอดถนนพหลโยธินในเขตเทศบาลตำบลแม่สายจังหวัดเชียงรายหลังฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังพุ่งสูงต่อเนื่องในเทศบาลตำบลแม่สายและพื้นที่ใกล้เคียงอาคารตึกถนนในตัวเมืองแม่สายถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นต่ำส่วนประชาชนที่เดินทางออกมาในพื้นที่โล่งแจ้งต้องสวมหน้ากากอนามัยแต่ก็เป็นสิ่งที่หาซื้อได้ยากนะครับ ขณะที่ประชาชนนะครับเริ่มออกมารณรงค์ในสื่อสังคมออนไลน์ให้ภาครัฐเร่งที่จะแก้ปัญหาฝุ่นควันในอำเภอในพื้นที่อำเภอแม่สายแล้วก็ประสบปัญหาแบบนี้ทุกปีแล้วก็เสนอไปยังภาครัฐนะครับให้ลงมาแก้ปัญหาอย่างจริงจังเพราะฝุ่นควันในอำเภอแม่สายทั้งจากข้ามแดนแล้วก็ข้ามพรมแดนนะครับรัฐบาลควรจะลงมาพูดคุยเจรจาถึงสาเหตุของการเกิดฝุ่นควันโดยเฉพาะที่เป็นสาเหตุในการเผาป่าแล้วก็การในพื้นที่การเกษตรกรรมครับ
การทำอุตสาหกรรม พืชไร่นะครับในส่วนของฝั่งเพื่อนบ้านนะครับซึ่ง มาในส่วนของราชการเนี่ยในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเราอาจจะออกมาตรการในการควบคุมนะครับสินค้าเกษตรซึ่ง มีผลกับการ ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับเรายกตัวอย่างอย่างเช่น อี ยู เนี่ยเขาสามารถที่จะ บล็อกสินค้าอย่างเช่น <coughs> กะทินะฮะที่ที่ใช้ลิงเก็บเนี่ย แค่นี้เขาก็สามารถที่จะออกมาตรการในการควบคุมสินค้าเราได้แต่เราเนี่ยกลับปล่อยให้สินค้าที่ทำลายเราเนี่ยเข้ามาในประเทศอย่างเสรีนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่ทราบว่าใครได้ประโยชน์แต่ว่าอยากให้รัฐบาลลงมาดูนะครับเพราะว่าความเดือดร้อนตรงนี้เนี่ยมันเกินที่จะ จังหวัดจะดูแลกันได้นะครับเพราะว่ามันมันยังไงสุดท้ายมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุอยู่ดีใช่ไหมครับ
ด้านในอำเภอแม่สายเปิดเผยกับทีมข่าวว่านะครับในที่ผ่านมาพยายามแก้ปัญหาปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่แม่สายต้องยอมรับว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุที่ผ่านมาท้องถิ่นมีการหารือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องขณะที่ การ ปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่นะครับก็มีการแก้ปัญหาโดยการสร้าง safety zone ในโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง สิบเอ็ด แห่งและมีการฉีดน้ำตามอาคารบ้านเรือนเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเร่งมีการทำหน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายกับประชาชนเพราะถือว่ายังขาดแคลนเพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากฝุ่นควันอย่างต่อเนื่องครับ
ก็ร่วมกันสร้างเรื่องของ หน้ากากอนามัยหรือแมสที่ทำโดยชาวบ้านให้ดูแลตัวเองในตรงนี้นะครับตอนนี้ทุกชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับก็เร่งกันทำในตรงนี้ทำแมสขึ้นมาเพราะสถานการณ์สองเรื่องก็คือโควิด สิบเก้า แล้วก็เรื่องของหมอกควันและไฟป่าในตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องที่สามตอนเรื่องที่สี่ตอนนี้ที่เราจะดำเนินการก็คือการเร่งเข้าไปทำการพูดคุยกับผู้นำ ของประเทศเพื่อนบ้าน
สำหรับฝุ่นควันในพื้นที่อำเภอแม่สายนะครับข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษวัดค่า พี เอ็ม ได้สูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกินค่ามาตรฐานต่อเนื่องเป็นวันที่ แปด นะครับจึงขอให้ประชาชนงดกิจกรรมแล้วก็ทำกิจกรรมในพื้นที่กลางแจ้งแล้วก็เฝ้าระวังของกลุ่มที่มีอาการเสี่ยงเช่นผู้ป่วยทางเดินหายใจเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุครับ ขณะพื้นที่อำเภอแม่สายนะครับล่าสุดฝุ่นควันลดลงนะครับเพียงแค่เล็กน้อยนะครับเพียงแค่ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ว่าฝุ่นจะลดลงในช่วงบ่ายแล้วก็จะเพิ่มอีกครั้งหนึ่งในช่วงค่ำแล้วก็ช่วงกลางดึกนะครับจึงทำให้สถานการณ์ที่แม่สายยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานมาแล้ววันนี้ต่อเนื่อง แปด วันครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณโกวิทครับ